หนูดีมันด้วยจ้า มามีหนูหิวแล้วว่ามีอะไรกินไหมครับ
ไม่มีเลยอ่ะน้องไนล์ป๊าป๊าก็ไม่อยู่อ่ะ หิวมากไหมลูก
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะไปซื้อขนมเองก็ได้มามี
เฮ้ยน้องไนล์ มันจะดีเหรอน้องไนล์ ร้านค้าน่ะอยู่ไกลมากเลยนะ
ไม่เป็นไรมามีหนูรู้ทางอยู่
เฮ้ยไปจริงเหรอน้องไนล์
ไปกันพี่ดี
ไปกันเด็กๆ
เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ ไม่มีแล้วเล่นต่อดีกว่า อืม ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวหันไปดูดีกว่า ไม่มีเลยอ่ะทำไมมันแปลกๆจังเลยเนี่ยวันนี้ อะไรแวบๆอ่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ขับต่อดีกว่า
ไปน้องไนล์ถึงร้านค้าแล้วจะกินขนมอะไรเนี่ย
จะกิน เออเอาน้ำดีกว่ากำลังจะร้อนแหละ
เอาขวดใหญ่เอาขวดใหญ่เลยพี่นายเอาขวดใหญ่เลยไปฝากน้องๆด้วยโอ้ เอาอะไรอ่ะสไปซ์เหรอ
ครับ
เอาขนมอะไรอีกพี่ดีเอาอะไร
อืม เดี๋ยวดูก่อนดิสปอนเซอร์
ฮะพี่ดีจะกินอะไรนะ
สปอนเซอร์ร้อน
จริงเหรอ โอ้คนอะไรกินสปอนเซอร์ อ่ะไป ได้ของครบแล้วเอาขนมไหมเอาขนมเลหน่อยไหมพี่นาย นี่นี่เอาเลเอาเลเอาเล นี่ เอาไปฝากขุนเขาด้วย
อ่าได้ครบแล้วถ้างั้นเรากลับกันเถอะพี่ดี โอเค ไปกันไปน้องไนล์กลับบ้านกัน ไปพี่ดีไปกันเถอะ เฮ้ยนี่มันเรื่องทวงทวงนี่จ้า ทำยังไงดีอะพี่ดี รออะไรล่ะน้องไนล์ปั่นจักรยานหนีเร็ว เฮ้ยน้องทุงมันตามมาแล้ววิ่งหนีดีกว่า อ้าวหนีแล้ว อ้ายเจ้าทุงทุงมาแล้วอ้าว ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยพี่ดีเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหหนูวิ่งหนีเจ้าทุงทุงมาสักไกลเลยเนี่ย
เจ้าทุงทุงเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเป้าพี่ดี
ถือไม้กระบองแบบ ไม้กระบองใหญ่เท่าบ้านเราอะแล้วตัวจะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหพี่ดีจริงๆเหรอเนี่ยอย่าบอกนะที่พี่ดีปั่นจักรยานไปซื้อขนมมาเจอเจ้าทุงทุงหม่ามีว่าพี่ดีอ่ะฝันไปหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าทุงทุงอ่ะมันมีแต่ในเกมอ่ะพี่ด
ไม่ เนี่ยมีดูสิ
ี
ได้ขนมมาแค่นี้เองโอ้โหไม่สมกับที่ ปั่นจักรยานหนีทุงทุงเลย
อุ๊ยพี่ดีหม่ามีไม่เชื่อหรอกหม่ามีเห็นแต่เจ้าทุงทุงอยู่แต่ในเกมอ่ะ
มีมีลองตีหนูสิ
หม่ามีว่าพี่ดีอ่ะคิดไปเองแน่ๆเลย
มามีถ้ามามีไม่เชื่อมามีเดี๋ยวหนูจะพาไปดู
อ๋อจริงเหรอพี่ดีอ่ะปะปะถ้างั้นอ่ะเราไปดูข้างหน้าไหนเจ้าทุงทุงเนี่ยมีแต่ในเกมเฮ้ย
ไป
ไม่อันนั้นมันท้องฟ้าพี่ดี ตรงไหนอ่ะพี่ดี
เฮ้ยนั่นไงมามีทุงทุง
พี่ดีเจ้าทุงทุงจริงด้วยอ่ะ
มีเข้าไปในบ้าน
นั่นน่ะสิไปไปรีบเข้าไปในบ้านดีกว่าปิดประตูปิดประตูเฮ้ยแต่ถ้าเราปิดประตูอย่างเงี้ยหม่ามีว่ามันจะช่วยได้เหรอพี่ดี
ต้อง ช่วยได้
พี่ดีคิดว่ามันไม่เข้ามาในบ้านเราจริงเหรอ
ไม่น่านะ เหนื่อยจังเลยมามี น้องนายทำไมพี่รู้สึกแปลกๆข้างหลัง
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
เหมือนได้ยินเสียงอะไรไหมเด็กๆเสียงแบบเอ้ยจุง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 จุ
Tung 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 sahur.
เฮ้ย
งจุงจุงจุง
มันมันด้านมันเจ้าทุงทุงนี่นะ
อุ้ยมา เด็กๆรีบวิ่งหนีเจ้าทุงทุงดีกว่า
Tung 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 sahur.
เฮ้ยมามีนั่นมันดาบอะไรอ่ะ
ดูสิ น้องไนล์ไม่รู้เหมือนกันว่าดาบอะไรเนี่ยดาบอะไรพี่ดี
ไม่ค่ะ
ดาบไม้คราฟเหรอ
มันอาจจะเป็นดาบวิเศษก็ได้ถ้างั้น หนูไปอีกดีกว่าเร็วๆรีบไป
อุ้ยเอางั้นเหรออ่ะไปไปถ้างั้นน่ะรีบหยิบเลยน้องไนล์เฮ้ย
ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนถ้าอย่างนั้นถ้ามันเป็นดาบวิเศษจริงอ่ะน้องไนล์อ่ะต้องฟันดาบวิเศษใส่เจ้าทุงทุงเลยนะเผื่อเจ้าทุงทุงมันหายไปโอเคไหม
นั่นไงเจ้าทุงทุงมาแล้วอย่า จ้า จ้า เย้
เย้
เย้เจ้าตุ้งกุ้งหายไปแล้วโชคดีมากเลยนะเนี่ยพี่ดีนะเฮ้ยเย้โชคดีนะเนี่ยที่เราตุยทุงทุงทันเวลาไม่งั้นเดี๋ยวทุงทุงจะใหญ่แล้วกินโลกเข้าไป
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ดี
เย้ เย้
โชคดีนะเนี่ยที่เราเจอดาบอะไรก็ไม่รู้เนาะ
มามี
สงสัยมันจะเป็นดาบพิเศษแน่ๆเลย
หนูกำลังใส่รองเท้าวิเศษอยู่ถ้าใส่แล้วโลกจะเป็นกลิ่นหอม
รองเท้าวิเศษอะไรอีกพี่ดี
นี่ นี่
ทำไมบอกว่าเป็นโรคจะเป็นกลิ่นหอมเนี่ย
ถ้าหนูกระโดดทั้งโลกจะเป็นกลิ่นหอม
อ่ะไหนลองกระโดดดูสิ
สามสองหนึ่ง
โอ้โหระวังนะเนี่ยเดี๋ยวตกลงมานะเนี่ย
หอ ม
หนูดีเล่นได้ไหมเนี่ยโรลเลอร์เบดอ่า แต่ว่าดูดูแล้วมันน่าจะตัว
มันพังแล้ว
ตัวนี้มันหลุดไปนะทุกคนจริงๆจริงๆมันต้องเป็นรองเท้าใช่เพราะว่า
มันพังแล้วนะคะ
มันเหมือนนานแล้วอะตั้งแต่พี่ดีเล็กๆ
อันนี้พี่หนูดีแบบ ดีไซน์เองมันจะได้ใส่ได้ยาวๆ
แล้วมันเล่นได้ไหมไหนลองเล่นดูสิ เออโอ้ระวังระวังระวัง โอ้โหโอ้โหหลังจากหนีเจ้าทุงทุงมาแล้วก็มาเล่นสเก็ตบอร์ดต่อสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี โอนายช็อต
โอ้นายช็อต
คุณเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ ครัวป้าอาติดตามนะคะ
บ๊ายบาย